ใครดูด้วยใคร ดูด้วยใคร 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 ว้าว กินไหม
เออ
นี่ครับหมึกสดๆนะครับ นี่เพิ่งได้ตะกี้นะ
จริงหรือเปล่า
จริง ที่พักริมทะเลรีสอร์ทครับ วิว ห้องดี อ้าวเปิดไงวะเนี่ย วิวดีนะครับ
ห้องดีกันเลยพร้อม
ห้องดี
งงกับครั้งเนี่ยเอ๊ะจับทาง
ห้องน้ำเป็นไงไม่รู้เว้ย ห้องน้ำ
ประเดิมครับ
ดีเว้ย ราคาไม่แพง ริมทะเลรีสอร์ทครับ ตอนนี้อยู่ริมทะเลรีสอร์ท
ผ่านไปเกือบครึ่งวันยังไม่มีหมึกสักตัว
ไม่ใช่หรอกพี่นั่งเรือผิดข้างอะคือฝั่งอะ
เราต้องไป
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไขหน้า ตอนนี้อยู่หาดตาแหวนครับ มานี้มาเกาะล้านครับ ตอนนี้หัวน้ำขึ้นแล้วครับ หาดตาแหวนคนเยอะนะ ดูไม้ครับ ไม่รู้จะมีหมึกไหม น้ำก็ดี ฟ้า ฝนก็มาแล้วครับ ฝนมาแล้วเกาะล้าน เดี๋ยวดูชม เดี๋ยวให้ชมผลงานนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอ๊ตนักล่า เกาะล้าน หาดสองวัน น้ำลงอย่างที่ น้ำลงสุดด้วย
อยู่กับใคร
เทพกระตอย เทพกระตอย เต้ยเทพกระตอยมาแล้วพี่เต้ยเทพกระตอย
เอาหรือปล่อย
โอ้ย ใครดูด้วยใคร ดูด้วยใคร ดูด้วยใคร ดูด้วยใครพี่ดูด้วย ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เยี่ยต้องเอาละพี่โดนตาว่ะ ตาบอด
ปล่อยได้ปล่อยได้
มันโดนตา จีเลย มันโดนตาแล้ว มันก็ไปไม่ได้แล้ว ตายาย หมายรับหมายรับ
ไซส์ครับมีไซส์ครับเฮ้ย เฮ้ย มาแล้วอุ้ย
โอ้ย
โอ้ เฮ้ยอย่าลงอย่าลงอย่าเฮ้ยเย็ดโด เย็ดปัดโดโอ้โหแม่งน้ำ
นี่ครับหมึก
แตกเมื่อกี้
นี่ครับหมึกครับหมึกครับ
ด้วยน้ำแตกพอดีเลย
หมึกครับนี่หมึกที่ริมเลรีสอร์ท ไปสวยนะจ๊ะ เก็บไหมเก็บหมดปะ นี่ครับหมึกสดๆนะครับนี่เพิ่งได้ตะกี้นะ
จริงหรือเปล่า
จริงสิเนี่ยใสแป้งแป้งแป้ง
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ขึ้นเว้ยพี่ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ตัวเขาเกี้ย
เป็ดมึงเล็กอ่ะ โอ้ ได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว เบลเลอร์เลยตัวเบลเลอร์เลยนะครับ ดูครับ ตัวนี้ประมาณ20 โลได้ครับตัวนี้
เวอร์แล้วพี่
เฮ้ยตัวนี้20 โลได้ว่ะ
10 โลโอ้ตัวเขาเกี้ย้
โอ
โอ้ย
เลอเลยครับนี่ครับ2 แต้มครับวันนี้
ของเขาเนี่ยพี่อ่ะ
โอ้2 แต้มครับ
สองครับ ไซส์ใหญ่ริมสองแต้มสองแต้มที่ริมเลรีสอร์ทครับนี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆครับฝ่ามือ อันนี้ตัวเมียนะครับหมึกตัวเมีย ตัวผู้มีหนวดเหมือนกัน นี่สองตัวสองตัวแล้ว
ตัวผู้ไม่ใช่เหรอวะ
ตัวเมีย
ตัวผู้ดิมันมีหนวดอะ
นั่นตัวเหมือนกันเลยพี่ อากาศยามค่ำคืน อากาศยามเช้าริมทะเลรีสอร์ทเกาะล้าน หาดตะแหวน นี่ฮะหาดตะแหวนนะครับน้ำกำลังลง
ไม่ใช่แล้ว
อะไรอ่ะ
ไอ้ป๊อตแน่เลยอย่างนี้
ไอ้ป๊อตเนี่ย ถึงพื้นเลยเหรอ ไม่มี ไว้
ไม่มีเฮียอะไรบอกว่ามี
โอ้ยกุดตัวน้อยเลย
แม่ง แก๊งต
เฮียกุดตัวน้อย
บเด็กครับ
โอ้โหเฮียกุดตัวเล็กนิดเดียวเองเฮ้ยกุด เดี๋ยวก็ปล่อยแล้วครับปล่อยมันปล่อยมัน
สองตัวแล้วไอ้กุด
เฮียตัวเล็กที่ผายเลย
ถ้าใส่ตู้นี่สวยเลย
เลี้ยงได้นี่หว่าปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยมัน ไปเลย นี่ครับวิวเขาอากาศดี ตอนนี้จะกลับบ้านแล้วครับเตรียมตัวเก็บของ หมึกก็หายากอยู่นะ ได้หมึกไซส์สวยๆก็2ตัวครับที่นี่ครับ ริมทะเลรีสอร์ท เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทริปหน้า ที่ไหนไม่รู้
จริงเปล่า จริงเปล่า
จริงดิ
ฝากช่องด้วย
ช่องอะไรพี่
ช่องใบเฟิร์นสตอรี่นะฝากช่องด้วยติดตามด้วยนะครับใบเฟิร์นสตอรี่
จัดไป อย่าลืมครับช่องโอ๊ตนักล่าเหมือนเดิม นักล่าทุกอย่างที่ผ่านหน้า
ล่าทุกอย่างล่าอะไรด้วยล่าหอยป่ะล่าหอยด้วย
ล่าหอย ล่าหอยด้วยครับ เอ็นนี้หัวหน้าแก๊งล่าหอยครับ
ลืมนะครับ หัวหน้าแก๊งครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ
หัวหน้าแก๊งล่าหอย
แก๊งนักล่าครับล่าอะไรล่าหอย
นะครับ ล่าหอย หอยสดนะครับ นี่ดูอากาศที่นี่ครับอากาศดีนะครับนี่ อากาศดีอากาศดีวันนี้ฟ้าโปร่ง อยากดูวิวครับ
ตากี้ตากี้ขึ้นรถได้แล้วไม่ทันเรือแล้ว
อยู่ดีอากาศดีวิวดี อากาศดีครับวันนี้น้ำลงแห้งครับอยู่ครับ นี่ครับริมเรือรีสอร์ท กลางคืนก็โอเคนะครับหมึกไซส์สวยๆก็ไม่ขี้เหร่นะ แล้วเจอกันใหม่นะครับทริปหน้า โอ้ละบนดิ
ไม่ต้องวิ่งเหนื่อย
ไม่เอาเวนหัว
พี่จ่ายแล้วเดินมาเลย
เวียนหัว
ข้างบนเนี่ยเวนข้างล่างอ่ะเวนหัว ข้างบนข้างล่างอ่ะ
ไปไปบนคนเต็มแล้ว
เต็มก็นั่งล่างไง ไม่มีอะไรจะพูด รู้ไปหมดแล้วนี่ อ่ะพี่มาฝั่งนี้ร้อนดิ ใช่เหรอ เออว่ะ
วัดระยะแดดเออตรงนี้
บายบายเกาะล้าน